สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันหน้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษานั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราจะพามาดูว่าโรงเรียนเนี่ยจะมีวิธีการจัดการเรียนการสอน มีวิธีการดำเนินงานอย่างไร รวมถึงว่าวันนี้พวกเราเนี่ยจะนำเสนอฐานไหนให้กับทุกคนได้ดูกันไปรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับฐานที่หนึ่งนะคะ ฐานฝึกคนให้เป็นครู ฐานนี้เนี่ยจะให้นักศึกษาเข้าไปสังเกตพฤติกรรมของคุณครู ไม่ว่าจะเป็นการสอนบุคลิกภาพ หรือว่าการรับมือกับนักเรียนในรูปแบบต่างๆ ของคุณครูว่าเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ
ฐานที่สองเป็นอยู่คือที่สาธิต เป็นฐานที่ได้เรียนรู้กระบวนการคัดกรองของนักเรียน ได้สังเกตกิจกรรมหน้าเสาธง ความสำคัญ จุดเด่น ในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง การได้สังเกตกิจกรรมในเวลาพักของนักเรียน รวมไปถึงการได้คลุกคลี และได้รู้กระบวนการแจกจ่ายอาหารว่างให้กับนักเรียน
สำหรับฐานที่สามนะคะมีชื่อฐานว่าฐานชาร์จพลังสุขปลุกพลังบวกนะคะ ฐานนี้ก็จะเป็นฐานที่เกี่ยวกับการไปสังเกตพฤติกรรมของเด็กนะคะ
เด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้งเด้ง
สำหรับฐานที่สี่นะคะ เป็นฐานกระจกเงา เป็นฐานที่ให้นักศึกษาเข้าไปศึกษาพฤติกรรมของครู และนักเรียนในชั้นเรียน ว่าเหมือนหรือแตกต่างจากที่เราเคยเจอหรือเปล่า และครูเนี่ยมีวิธีการรับมืออย่างไร มีการเรียนการสอนการสอนแบบ active learning ที่ให้นักศึกษาเข้าไปดูว่ามันเป็นอย่างไร และมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ฐานที่ ห้า ฐานเรียนรู้ผู้สมรรถนะ ในฐานนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานฝ่ายทะเบียน วิชาการ และงานหลักสูตรของทางโรงเรียนค่ะ
หก โรงเรียนของเราน่าอยู่ ก็ตามชื่อฐานเลยค่ะ เป็นการจัดการภูมิทัศน์ของโรงเรียนสาธิตให้มีความน่าอยู่ขึ้น
ฐานที่ เจ็ด โภชนาการอนามัย ฐานนี้นะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดเตรียมอาหารและงานอนามัยของทางโรงเรียนค่ะ
ค่ะ ซึ่งฐานที่เราเลือกมานะคะ ก็คือฐานที่ สาม ชาร์จพลังสุขปลุกพลังบวกค่ะ เป็นฐานที่เราได้เข้าไปสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอกชั้นเรียนค่ะ และรวมไปถึงปัญหาของนักเรียนแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งเราก็พบว่าปัญหาของนักเรียนและพฤติกรรมของนักเรียนนั้น มีลักษณะและรูปแบบที่แตกต่างกันไปค่ะ มีปัญหาและพฤติกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับปัญหานะคะที่เราพบเจอในโรงเรียนเป็นหลักๆนะคะจะมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันอย่างแรกนะคะ ปัญหาการใช้ความรุนแรง อย่างที่ สอง ปัญหาในเรื่องของความกลั่นแกล้ง แล้วก็สุดท้ายปัญหาในเรื่องของการใช้วาจาที่ไม่สุภาพ จากการที่เรานะคะได้มีโอกาสไปสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าครูเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่สอนอย่างเดียว แต่ครูมีหน้าที่ในเรื่องของการจัดการแล้วก็แก้ปัญหาของนักเรียนในแต่ละวันด้วย แล้วก็จากการที่เรานะคะได้มีโอกาสไปสังเกตของแต่ละช่วงวัย ก็จะพบว่านักเรียนประถมต้นนะคะจะมีเหมือนกับว่าเห็นพี่ๆนักศึกษาก็จะเข้ามากอดเข้ามาเล่าเรื่องราว โดยที่พี่ๆไม่ต้องมีการถามเล่าทุกอย่างอย่างบริสุทธิ์ใจ จะแตกต่างนะคะกับเด็กประถมต้นที่มีอะไรก็จะไม่ค่อยกล้าพูดกับพี่ๆแล้วก็จะเน้นการเล่นกับเพื่อนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในเด็กแต่ละคนนะคะ ล้วนมีปัญหาอยู่ในใจทุกคนค่ะ แต่อยู่ที่การแสดงออกและลักษณะท่าทางนะคะ บางคนเลือกที่จะแสดงออกมา หรือบางคนเลือกที่จะเก็บไว้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่เราเป็นครูนะคะ ควรที่จะคอยสอดส่องดูแลแล้วก็พูดคุยกับนักเรียนอยู่เสมอค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากฐานนี้นะครับผมนั่นก็คือ ได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรมที่หลากหลายของเด็กนักเรียนในแต่ละช่วงชั้นวัยนะครับผมตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกว่าเป็นอย่างไรบ้าง และคุณคุณครูเนี่ยควรที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียนอย่างไร และคุณครูเนี่ยควรที่จะ พัฒนาพัฒนาพัฒนาศักยภาพของตัวผู้เรียนของตัวนักเรียนเนี่ยในด้านใดบ้าง และมีวิธี จัดการกับความทุกข์เพิ่มความสุขให้แก่ตัวนักเรียนอย่างไรครับ
และครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูควรเป็นผู้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเต็มตามศักยภาพ ใช้เทคโนโลยีมาเป็นแรงกระตุ้นในการเรียนรู้ สามารถที่จะทันข่าวสารได้ตลอดเวลา สรรหาการเรียนรู้แบบใหม่โดยสอดคล้องกับความจำเป็น เพื่อการดำรงชีวิตที่ทันสมัย จัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยเน้นการเรียนรู้แบบ Active Learning การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และสอนวิธีเรียนมากกว่าสอนเนื้อหาในชั้นเรียนค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโรงเรียนสาธิตฝ่ายประถม ต่อไปเราไปดูสาธิตฝ่ายมัธยมกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายไหนคะเพื่อนๆ
สำหรับกิจกรรมยามเช้าของโรงเรียนนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนสาธิตฝ่ายมัธยมนะคะ จะเริ่มเข้าแถวที่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีซึ่งกิจกรรมในการเข้าแถวนะคะ ก็จะมีทั้งการกล่าวดูอาของศาสนาอิสลาม และการสวดมนต์ของศาสนาพุทธ ซึ่งหน้าที่ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของสภานักเรียนที่จะมานำกล่าวน้องๆค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการฝึกความกล้าแสดงออกและความเป็นผู้นำในตัวนักเรียนด้วยค่ะ
สำหรับการจัดการเรียนรู้นะครับ ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อความสะดวกให้กับนักเรียน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถเลือกกลุ่มเรียนตามความถนัดและความสนใจของตนเองได้ และให้อิสระในการทำกิจกรรมในช่วงเวลาว่างของนักเรียนอย่างเต็มที่อีกด้วยครับ
สำหรับการลงสังเกตการสอนที่โรงเรียนสาธิตฝ่ายมัธยมนะคะ ก็จะมีฐานเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดฐานค่ะ
ได้แก่ฐานที่หนึ่งฐานความเป็นครู พวกเราก็ได้เข้าไปสังเกตการสอนในห้องเรียนต่างๆ ฐานที่สองฐานวิชาการ พวกเราได้จัดทำเครื่องมือคุมสอบให้กับกรรมการคุมสอบค่ะ
สาม ฐานกิจการแนะแนว พวกเราได้ร่วมตรวจ portfolio ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า สี่ ฐานกลุ่มสาระ พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานที่นอกเหนือจากการสอนของครู และได้ร่วมเข้าสังเกตการสอนของครูในสถานการณ์จริงภายในห้องเรียน
ห้า ฐานธุรการ พวกเราได้เขียนใบบันทึกความการเบิกเงินของโรงเรียน หก ฐานห้องสมุด พวกเราได้เรียนรู้การจัดระเบียบหนังสือของเลขทศนิยมดิวอี้ เจ็ด ฐานภูมิทัศน์ พวกเราได้ดูแลบริบทความเรียบร้อยของภูมิทัศน์ในโรงเรียน
และฐานที่พวกเราอยากนำเสนอนะคะ ฐานอะไรคะพี่สาม
นั่นคือฐานธุรการนั่นเองครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ไปเลย
ค่ะสำหรับฐานที่พวกเราเลือกมานำเสนอนะคะนั่นก็คือฐานธุรการค่ะ เพราะว่าเป็นฐานที่มีความมีการแบ่งงานอย่างชัดเจนและเป็นระบบโดยมีการแบ่งงานเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ งานฝ่ายการเงิน งานฝ่ายพัสดุ งานฝ่ายงานเจ้าหน้าที่และงานฝ่ายสารบัญค่ะ
หนึ่ง งานการเงินคือดูแลงานสองด้าน ได้แก่ เอกสารด้านการเงิน และสอง รายได้ และเงินสนับสนุนจากรัฐบาล สอง งานพัสดุ ดูแลเกี่ยวกับการจัดซื้อ จัดหาวัสดุและครุภัณฑ์
สาม ในส่วนของงานการเจ้าหน้าที่จะดูแลเกี่ยวกับบุคลากรภายในโรงเรียน เช่น การมาหรือการลาของบุคลากร การเปิดรับสมัครตำแหน่งใหม่ และรวมถึงการเลื่อนขั้นเงินเดือนของบุคลากร
งานสารบรรณจะดูแลเกี่ยวกับเอกสาร ได้แก่ หนังสือภายในและหนังสือภายนอก
อีกทั้งฝ่ายธุรการยังดูแลงานโครงการ เอส เอ็ม พี เป็นโครงการพัฒนาห้องเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐได้สนับสนุนเงินทุนให้กับโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เพื่อมาดำเนินงานโครงการ เอส เอ็ม พี ค่ะ
ซึ่งโครงการ เอส เอ็ม พี จะเป็นการจัดอบรมให้กับนักเรียนในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา โดยให้โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เป็นโรงเรียนต้นแบบ ห้องเรียนและหลักสูตรต้นแบบ เพื่อเพิ่มโอกาสการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาให้กับนักเรียนในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาให้มีจำนวนที่เพิ่มขึ้น
สิ่งที่ได้รับจากฐานนี้ ได้ทราบถึงกระบวนการทำงานของฝ่ายต่างๆ ภายในโรงเรียน ที่ทำงานสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบ และได้สัมผัสการทำงานในสถานการณ์จริง สามารถนำไปประยุกต์สู่การทำงานในสายวิชาชีพครูได้ค่ะ